สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมอัน JR Variety นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับการรวมนะครับข้อมูล สอง cells นะครับให้อยู่ใน cells เดียวกันนะครับ ระหว่างนะครับตัวเลขนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือนะครับให้มาอยู่ใน cells เดียวกันลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มีเครื่องหมายคอมมาคั่นหลักพัน แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ตัว B นะครับ แบบนี้นะครับอยู่ใน cells นี้ด้วยนะครับ เราจะทำยังไงนะ อันนี้เดี๋ยวเราลบไปก่อนนะครับ วิธีการนะครับก็จะสามารถทำได้นะครับหลายแบบนะ อาจจะเป็นการใช้สูตร concatenate นะครับหรือ concatenate นะครับก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เท่ากับ con นะครับ concatenate ตรงนี้นะครับ แล้วก็ text หนึ่งก็คือตัวหนังสือของเราเนาะเราก็มาคลิกที่ cells ตัวที่เป็นตัวหนังสือนะครับ text สองนะครับก็คือตัวเลขของเราตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดนะครับ อันนี้ก็จะรวมกันได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถลากเป็นสูตรลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการใช้นะครับ and เนาะก็คือเท่ากับนะครับ cells นี้นะครับแล้วก็ and นะครับเชื่อมด้วยเครื่องหมาย and นะครับแล้วก็ cells นี้นะครับแล้วก็ enter ได้เลยนะฮะแบบนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็ลากสูตรลงมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับทีนี้ประเด็นต่อมาของเราก็คือนะครับเราต้องการนะครับให้มันเว้นวรรคระหว่างชื่อกับตัวเลขนะครับ เราก็สามารถทำได้โดยการนะครับมาใส่นะครับฟันหนูแล้วก็เคาะ space bar ตรงนี้นะครับแล้วก็ฟันหนู แล้วก็เติมเครื่องหมายอะไรให้เขานิดนึงนะครับ เป็นการขยับนะครับให้เป็นมีพื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกลงมาได้เลยเป็นการลากสูตรนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราต้องการใส่สัญลักษณ์นะฮะตัว B นะไว้ตัวหน้าไว้ไว้ข้างหน้าตัวเลขด้วยนะครับ เราเราก็คือสามารถมาใส่ไว้ตรงที่ภายในเครื่องหมายฟันหนูตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราต้องการเคาะนะครับ ขยับให้มันออกมาอีกนิดนึงนะครับ เราก็ใส่สัญลักษณ์นะครับ ที่เป็นตัว B นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด enter ได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมาแล้วนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกลงมาได้เลยเป็นลากสุดลงมานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่เราต้องการก็คือเครื่องหมายคอมมาคั่นหลักพันนะครับ อันนี้เราจะทำยังไง คือเราไม่สามารถที่จะไปดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ไปแก้มือตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสูตรเนาะ เพราะว่ามันเราลากสูตรมา ถ้ากรณีที่ข้อมูลมันเยอะๆนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เทคนิคง่ายๆ ก็คือเราจะใส่นะครับ text นะครับไปข้างหน้าตัวเลขให้เขานะครับ เพื่อแปลงข้อมูลนะครับ แล้วก็จัดการ format กับมันข้างในนะฮะ โดยการมาใส่ text ตรงนี้นะครับ หน้า cells ตัวเลขนะครับ text นะครับ แล้วก็ครอบนะครับ cells ที่เป็นตัวเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็ format นะครับ format ก็คือเราจะเอาตัวเลขเนาะเครื่องหมายคอมมาคั่นหลักพันนะครับ ก็คือที่ได้บอกไปแล้วคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาลองไปย้อนดูได้นะครับ ก็คือถ้าเครื่องหมายคอมมาคั่นหลักพันไม่เอาทศนิยม ก็คือเราจะใช้ sharp comma sharp sharp ศูนย์นะครับ เราก็จะใส่นะครับ โดยการครอบด้วยเครื่องหมายฟันหนูนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ sharp นะครับ comma sharp sharp ศูนย์นะครับ ถ้าใครต้องการจุดทศนิยมด้วยก็คือใส่จุดศูนย์ศูนย์เข้าไป สองตำแหน่งอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ากรณีนี้เราไม่เอานะครับ เราจะเอาแค่นี้นะครับ ก็คือเราจะเอาแค่เครื่องหมายคอมมาคั่นหลักพันไม่เอาทศนิยมนะครับ ก็ปิดวงเล็บให้เขาได้เลยนะครับ แล้วก็กด enter นะฮะ เห็นไหมฮะ เครื่องหมายคอมมาคั่นหลักพันก็จะมาแล้วนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกลากสูตรลงมาได้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แต่นะครับข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเรารวมตัวเลขกับตัวหนังสืออยู่ในเซลล์เดียวกันแล้วแบบนี้เนี่ย เราจะไม่สามารถ sum ได้แล้วนะครับ อันนี้จะ sum ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะใส่สูตร sum เห็นไหมฮะ เขาจะไม่ sum ข้างบนให้ละนะครับ เพราะเขามองว่าข้างบนเป็นเทคนะครับ เขาจะมาวิ่งหาตัวเลขที่อยู่ด้านข้างแทนนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะ บังคับให้เขา sum เห็นไหมฮะ มันก็จะได้ศูนย์นะครับ ประมาณนี้นะครับ นั่นคือ sum ไม่ได้เนาะ ทีนี้ถ้าเราต้องการนะครับใส่อาจจะเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นตัวหนังสือต่อท้ายตัวเลขนะครับ แต่ยังให้สามารถตัวเลขของเราเนี่ยในเซลล์ของเราเนี่ยยังสามารถ sum ได้เราจะทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือเรามาคลิกขวานะครับ แล้วก็มา format cell ในเซลล์ที่เป็นตัวเลขของเรานะ ตัวนี้นะครับ เราจะมาจัดการตรงนี้แทนนะครับ ก็คือจะมาที่ custom นะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับเป็นเครื่องมีเครื่องหมายคอมมาคั่นหลักพัน แล้วก็ไม่มีทศนิยมนะครับ เราต้องการให้มีคำว่า ที เอช บี ต่อท้ายนะครับ ทุกตัวนะครับ แบบนี้เราสามารถมาเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คืออยู่ในเครื่องหมายฟันหนูนะครับ ที เอช บี นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อันเนี้ยมันจะยังสามารถซ้ำได้นะครับ แล้วเราก็ format นะครับ painter นะครับ ลากลงมาข้างล่างนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะยังสามารถซ้ำได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีผลกับตัวเลขของเรานะครับ หรือเราจะเปลี่ยนคำว่า ที เอช บี เนี่ยไปเป็นสัญลักษณ์ตัว B แบบนี้แทนก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะยังสามารถซ้ำได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือไปคลิกขวา format cell นะครับ แล้วก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับ เอา ที เอช บี ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็มาเติมตัว B ไปข้างหน้านะครับ อยู่ในเครื่องหมายฟันหนูเนาะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว B นะฮะตัว B ตัว B อยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้ก็จะยังสามารถซ้ำได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันนะฮะ ลองดูนะอ่ะอ่ะ format painter นะครับ เดี๋ยวลากลงมาไม่หมดนะครับอ่ะนะครับ แบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะยังซ้ำได้เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเทคนิคเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ